ช่วง ภูมิใจไทยทำสนับสนุนโดย ลูกผู้ชายตัวจริง สนับสนุนให้คนดีไม่เลือนหายไปจากสังคม
คุณผู้ชมครับ งานดูแลสวนดูแลสนามหญ้าเป็นงานจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงกันนะครับจะใช้มือมานั่งถอนหญ้าคงจะไม่ไหวกันแน่ แต่จะใช้เครื่องมือตัดหญ้ามาตัดกิ่งไม้ก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นการใช้งานผิดประเภทอาจจะเกิดอันตรายได้ ว่าแล้วพระเอกของเราก็มาช่วยพอดีเลยครับก็เจ้ารถตัดหญ้าคันใหญ่คันนี้เองที่ดูแล้วธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาแน่ครับเพราะว่านอกจากจะตัดหญ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยังสามารถตัดแต่งกิ่งไม้ที่อยู่สูง 4-5 เมตรได้อย่างสบายๆเพียงแค่ถอดเปลี่ยนใบจากหัวตัดหญ้าเป็นหัวตัดกิ่งไม้แบบใบเลื่อยวงเดือนจากนั้นก็ยกคันบูมตามความสูงที่ต้องการและหัวตัดก็ยังสามารถปรับทิศทางองศามุมเอียงต่างๆเพื่อให้เข้าถึงทุกพื้นที่ทุกซอกทุกมุมทุกกิ่งที่ต้องการจะตัดแต่งได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ
รถตัดหญ้าส่วนใหญ่จะตัดหญ้าได้เพียงอย่างเดียวแต่คันนี้สามารถตัดกิ่งไม้ได้ด้วยในความสูงที่ 4-5 เมตร โดยที่เราไม่ต้องเสี่ยงปีนขึ้นไปบนต้นไม้ซึ่งเป็นอันตรายมากครับเป็นไงบ้างครับทั้งสะดวกและปลอดภัยกับสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของผมครั้งนี้ท่านคิดว่าเจ๋งไหมครับ
เจ๋งสิครับเจ้ารถคันเดียวเนี่ยสามารถตัดหญ้าได้เนียบแถมยังตัดแต่งกิ่งไม้ได้อีกต่างหากด้วยใช้งานก็ไม่ยุ่งยากครับโดยเกษตรกรไม่ต้องลงทุนซื้อถึง2เครื่องรถดีๆ 2 in 1 แบบนี้จะให้ตัดแต่งกิ่งไม้หรือว่าตัดหญ้าตั้งแต่เช้าจนเย็นก็ไม่เบื่อแล้วครับคุณผู้ชม เอ้าแต่ว่าหญ้าต้นเนี้ยตัดไม่ขาดแน่นอนครับเขาว่ายิ่งเก่าก็ยิ่งเหนียวนั่นไงครับเฮียของเราโดนเข้าไปแล้วสงสัยจะตัดเพลินไปหน่อย